ทีมที่เก่งมอนหมู่ damage ไม่จำกัดในขณะที่กำลังแสดง skill อยู่ และพลังงานไม่ขาดมือต่อรอบการใช้งาน ทีมราคาถูกที่จบคอนเทนต์เหล่า Abyss Hunter มานัดต่อนัดแล้ว มีการใช้งานในปัจจุบันอย่างไรบ้าง ยังดีพอสำหรับการผ่านคอนเทนต์ปัจจุบันหรือเปล่า เดี๋ยวมาฟังสรุปคลิปนี้กันได้เลยนะครับ แน่นอนครับว่า key หลักของทีม Treacer ที่พวกคุณเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ นั่นคือการทำชาร์จไฟฟ้าของเป่ยโถ อาจจะเล่นมาในรูปแบบของการประยุกต์ เช่นเอาตัวไม้ไปแทนตัวน้ำมานำไฟฟ้าก็ได้ เพื่อทำให้ความสามารถของเป่ยโถนั้นได้ทำงานต่อเนื่อง โดยการทำความเสียหายไฟฟ้าของการโจมตีปกติของตัวละครอื่นๆบนสนามได้ แน่นอนครับว่าเรื่องของการใช้งาน มีความง่ายต่อการใช้งานเป็นอย่างมากสำหรับทีมนี้นะ เดี๋ยวต้องเล่าก่อนนะครับว่าเรื่องของหลักการการทำงานของท่าไม้ตายของเป่ยโถจะคอยทำความเสียหาย 5 ครั้งอย่างต่อเนื่องโดยชิงเป้าหมายไปมา เรื่องของถ้าเรานั้นสามารถเอาธาตุน้ำไปเติมกับไฟฟ้าในกรณีนี้ได้ มันก็จะ chain damage กันอยู่ในวงรอบนั่นเอง เลยเป็นที่มาของการเล่นทีม Treacer ที่ถ้าหากเรานั้นต้องการจะเล่นทีมชาร์จไฟฟ้า หัวใจหลักของทีม Treacer ตอนนี้จะเป็นทางตัวของเป่ยโถ คือจะเป็น damage หลักให้กับทั้งทีมแบกทั้งทีมเลย ตัว carry ตัวนี้ต้องมีพลังงานเพียงพอสำหรับการกดใช้ท่าไม้ตายในทุกๆ ครั้งที่กล่าวไปเมื่อกี้ก็คือปัญหาเรื่องของการกดท่าไม้ตาย แต่ถ้าหากในกรณีที่ในทีมเรานั้นใส่ตัวไฟฟ้าไปอีกตัวหนึ่งล่ะ เรานั้นก็จะได้ทำการได้สั่นพ้องไฟฟ้า เพื่อสำหรับการนำมาใช้เล่น เอาไว้เป็นการเติมพลังงานในรูปแบบที่เป่ยโถนั้นอาจจะรีพลังงานไม่ทันก็ได้ ดังนั้นการเล่นทีม Treacer ครั้งนี้ ถ้าคุณไม่มั่นใจว่าเป่ยโถของคุณมีพลังงานที่เพียงพอ ผมแนะนำว่าให้ใส่เป็นตัวละครไฟฟ้าอีกตัวหนึ่งดีกว่านะครับ นอกจากจะช่วยปั่นพลังงาน ก็มาเอาสั่นพ้องที่เป็นธาตุไฟฟ้าที่สามารถเอาไปใช้เติมพลังงานให้กับตัวละคร carry เราได้ ส่วนตัวละครธาตุน้ำที่เรานั้นจะใส่ เรานั้นก็จะใส่เป็นตัวสำรองในการทำทีมชาร์จไฟฟ้า เพราะว่าเรื่องของการทำทีมชาร์จไฟฟ้าสำหรับตัวเป่ยโถนั้น มีความเสียหายมหาศาลเลย ในกรณีที่ damage มัน chain กันไปมาสำหรับทางตัวของ monster ที่โดนในละแวกนั้นแน่นอนครับว่าสำหรับตัวธาตุน้ำมีความจำเป็นอย่างมากในการนำมาเล่นกับทีมชาร์จไฟฟ้า และตัวสุดท้ายที่เรานั้นจะใส่เป็นตัวละครธาตุลม ไม่ว่าจะเป็นซูโครส
固化生命。
หรือตัวละครรวบตัวอื่นๆอย่างคาซึฮะ
知识成景，鱼线难画，断。
และก็เวนตี้
别想逃开！知识成景，鱼线难画，断。这是斩灭海山的力量。留意脚下。
อาจจะมีตัวละครอื่นๆบ้างประปรายอย่างเฮโซ หรือตัวอะไรก็ได้ที่เรานั้นต้องการที่อยากจะเล่นอย่างมิซึกิ ก็สามารถเอามาเล่นได้เหมือนกันเลยนะครับ ยิ่งเป็นตัวลมที่สามารถฮิวได้นี่ยิ่งดีเลย เพราะว่าจะช่วยในเรื่องของการฮิวในกรณีที่เรานั้นทำความเสียหาย และโดน monster กำลังขัดจังหวะ นั่นก็เป็นตัวเลือกที่ดีอีกหนึ่งตัวเลยถ้าเรานั้นมีตัวฮิว หรือเรานั้นจะใส่เป็นทางตัวของหลานเหยียน ในการใช้เอามาเป็นโล่สำหรับตัวละครก็ได้ เอาไว้กันพลาดนะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครตัวเลือกที่ดีเหมือนกัน เพราะว่ามีตัวละครธาตุลมมารอบนี้ จะทำการกระจายน้ำเพิ่มเติมจากตัวละครเพิ่มอีกในทีมทำให้เรานั้นสามารถแปะออร่าธาตุน้ำได้ตลอดเวลานั่นเอง การทำทีมชาร์จไฟฟ้าก็จะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับตัวละคร damage อย่างเป่ยโถเลย ถ้ามีตัวละครธาตุน้ำอยู่ในทีม ดังนั้นก็เป็นตัวเลือกที่น่าเลือกสำหรับทางตัวของเป่ยโถด้วย เดี๋ยวเรามาย้อนความสำคัญกันก่อนนะครับธาตุไฟฟ้าคือ damage หลักในการทำปฏิกิริยาธาตุเพื่อเป็นความเสียหายของทีมชาร์จไฟฟ้าธาตุน้ำคือธาตุที่รองลงมาหลังจากการผสมธาตุ ธาตุลมคอยช่วยลดความต้านทานธาตุและคอยกระจายธาตุออร่าต่างๆ อย่างเช่นธาตุน้ำเพื่อให้ monster แถวนั้นติดออร่าธาตุน้ำได้นั่นเอง แน่นอนครับว่าเรื่องของการใช้งานแล้วก็หากมี monster 2ตัวขึ้นไป จะทำให้ทีมนี้มีประสิทธิภาพมากที่สุด หัวใจหลักๆที่ขาดไม่ได้อย่างเป่ยโถนั้น ก็ต้องมีพลังงานที่สามารถทำความเสียหายได้ตลอดเวลาด้วย ดังนั้นในทีมนี้ผมนั้นจะใส่ฟิชเข้าไป เพื่อทำทีมชาร์จไฟฟ้าและเติมพลังงานสำหรับเป่ยโถที่ต้องการในจังหวะหนึ่งได้ และปัจจุบันนี้ก็จะมีตัวละครที่เข้ามาช่วยทีมชาร์จไฟฟ้า อย่างโอโลลอนจากเมืองแนแลนด์ที่จะมาทำความเสียหายเพิ่มเติมและช่วยฟื้นฟูพลังงาน แน่นอนครับว่าตัวนี้มีข้อดี เพียงแต่โอโลลอนนั้นมีเงื่อนไขในการจัดทีมในการเล่น เพราะว่าจะต้องจัดเป็นทีมแค่ไฟฟ้าและน้ำเท่านั้น ความสามารถติดตัวก็จะทำงาน แต่ถ้าหากใช้ในทีมนี้ก็จะไม่มีความขัดข้องในเรื่องของการใช้พลังงานเลย และความเสียหายนอกสนามก็ถือว่ามีความเสียหายที่รุนแรงมากอีกด้วย
固化生命牌，让我瞧瞧你的身手，赐予我们祝福。
หากเรานั้นเปลี่ยนจากตัวละครธาตุลมเป็นตัวละครธาตุน้ำ ข้อดีก็คือถ้าตัวละครน้ำมานำทีม Treacer สิ่งแรกที่เรานั้นจะไม่ขาดก็คือออร่าธาตุน้ำที่จะแปะตัว monster เลย แต่ข้อเสียหลักๆสำหรับทีมนี้ นั่นก็คือการที่ทีมนี้นั้นขาดตัวลดความต้านทานธาตุ monster ลงทำให้ monster นั้นไม่ได้บางลงอย่างทีม Treacer มาตอนแรก เงื่อนไขในการใช้งาน ก็จะสะดวกสบายต่อการแปะออร่าธาตุน้ำก็จริง แต่มันก็ยากตรงที่เรานั้นต้องเลี้ยงออร่าธาตุน้ำสำหรับตัว monster ให้ได้ตลอดเวลา ถ้าหากขาดช่วงในการทำความเสียหายไฟฟ้าไปด้วย ก็จะทำให้ความเสียหายนั้นไม่ต่อเนื่องได้นั่นเอง โดยรวมแล้วทีม Treacer นั้นต้องยอมรับเลยนะฮะว่าทีมเก่าแบบนี้แต่น่ากลัวสำหรับมอนหมู่จริงๆ ข้อเสียเยอะกว่าข้อดี แต่ถ้าหากเรานั้นไปเล่นในทีมคอนเทนต์ที่เขาต้องการจริงๆสำหรับทางทีมที่มี monster มากกว่า 2 ตัวขึ้นไป นี่ก็เป็นทีมที่โหดมากๆเลย และที่สำคัญสำหรับทีม Treacer ในปัจจุบันนี้ นั่นคือใช้ตัวละครที่ไม่ได้แพงมาก อย่างตัวละคร4ดาวก็ว่าเถื่อนอยู่แล้ว หรือถ้าหากเรานั้นใช้ตัว buff ในทีมต่างๆ ก็จะทำให้ทีม Treacer นั้นน่ากลัวขึ้นไปอีก ก็อยากฝากทีม Treacer สำหรับไว้ใน ID ของแต่ละคนด้วยนะครับ ถ้าหากเรานั้นไม่มีตัวละคร 5 ดาว หรือตัวละครหน้าตู้ limited เอามาใช้งาน สามารถเป็นอีกหนึ่งทีมที่คุณสามารถจบคอนเทนต์ได้ด้วยหรือเปล่า ก็อยู่ที่มือของคุณเลยว่าคุณจะปั้นไหม ถ้าชอบคลิปแนวคอนเทนต์ของเกม Genshin รบกวนช่วยกันกด Subscribe ไลค์แชร์และสามารถแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ไม่ชาตินี้ก็คลิปหน้า สวัสดีครับ